นิยายวาย ปราบรักเด็กแสบ บทที่หนึ่ง ท่ามกลางแสงไฟแสงสีในผับ พวกผมกำลังเมามันกันได้ที่ ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ อยากบอกว่าคืนนี้กูจัดเต็มครับ เพื่อนผมไอ้กันเมาไปแล้ว ไอ้ห่านี่เมาและพูดมาก บ้าด้วย กลุ่มผมมีสี่คน ไอ้บอย ไอ้กัน ไอ้ไนท์ แล้วก็ผม ที่นี่เป็นผับของรุ่นพี่ไอ้ไนท์ มันรู้จักเขาตั้งแต่เรียนมัธยม ไอ้ไนท์เป็นคนกรุงเทพ ส่วนพวกผมสามคนที่เหลือเด็กต่างจังหวัด มาต่อมหาลัยที่นี่ พักด้วยกันในหมู่บ้านจัดสรร ไม่ไกลจากมหาลัยเท่าไหร่ ส่วนไอ้ไนท์นอนคอนโด นี่ มีแฟนหรือยังอะ ชอบอะ ขอเบอร์ได้ปะ ผมหันไปมองหน้าผู้หญิงที่มาจีบตรงหน้า ว่ากันตามตรงก็สวยอะ โดนมาก แต่เซ็งตรงที่ผมมีแฟนแล้ว ขี้เกียจจะมีปัญหา เมียผมยิ่งขี้หึงอยู่ โทษครับ ผมมีแฟนแล้ว ผมบอกหน้าตาย คือไม่ได้รู้สึกอะไรไง เพื่อนผมแต่ละคนต่างก็ทำหน้ารับไม่ได้ ไอ้ห่าไนท์รีบเดินเข้ามาแทรกทันที เอาเบอร์ผมไปแทนได้เปล่า มันถามยิ้มเจ้าเล่ห์ ไม่พอยังเอามือเกลี่ยแก้มเขาอีก มันหันมาแสยิ้มให้ผมแบบกวนๆ ชื่ออะไรเหรอครับ ยังไม่เลิกนะมึง สายตาแม่งโคตรหื่น แป้งค่ะ เออ ขอตัวก่อนนะคะ เธอรีบชิ่งทันที ผมไม่รู้หรอกว่าพวกมันคุยอะไรกันต่อหรือเปล่า ผมขอตัวมาดูดบุหรี่ด้านหลังร้าน ไอ้เวร กูขอยืมไฟแช็กดิ แม่งลืม ผมตะโกนบอกเด็กในร้าน มันชื่อเวครับ แต่ผมกวนตีนเรียกเวนไปงั้นน่ะ โอ้ยพี่ เรียกให้มันดีๆหน่อยเด้ ถ้าไม่ใช่พี่นะ ผมต่อยไปแล้วเนี่ย มันบ่นดังๆก่อนจะโยนไฟแช็กมาให้ แล้วกลับไปด้านในต่อ ผมเดินออกมาดูดบุหรี่เงียบๆ จนกระทั่งโทรศัพท์ดังขึ้นมา ครับ ผมรับสาย เมาแล้วใช่ไหมเนี่ย เสียงหวานๆของเมย์ แค่ได้ยินผมก็ถึงกับหลดยิ้ม อยากจูบว่ะ เปล่า ไม่เมา แล้วนอนยัง ผมถาม เมย์เป็นแฟนผมเองครับ คบกันเมื่อต้นปีนี้ ยังจ้ะ แล้วขั้นล่ะ เมื่อไหร่จะกลับ พรุ่งนี้มีเรียนนะ เมย์เป็นห่วง ทำไมต้องทำเสียงน่ารักด้วยวะ เดี๋ยวไปหาแม่งเลย <laughs> ห่วงจริงดิ ก็จริงสิ เมย์มีแฟนอยู่คนเดียวนะ ไม่ห่วงขั้น แล้วเมย์จะห่วงใคร กลับตอนไหนอะ เมย์คิดถึงอยากคุยด้วย ก็อยู่นี่ไง หรือว่าละเมอพูด ผมแกล้งแหย่ ได้ผล เมย์แทบจะเหวี่ยงผมทันที ขั้นเทพ นี่เมย์จริงจังนะ ขั้นเมาทุกวันน่ะ ตอนเย็นก็ทำงานพิเศษ ไม่เหนื่อย ไม่ห่วงตัวเองมั่งหรือไง เฮ้ย บ่นยิ่งกว่าแม่กูอีก ครับครับ ขอโทษขอโทษ จะกลับแล้วล่ะ เดี๋ยวหมดขวดนี้กลับเลย จริงๆ ขวดไหนวะ จริงๆนะ ถึงบ้านโทรหาเมย์ด้วยล่ะ ครับ รักขั้นนะ อืม เหมือนกัน ผมกดวางสายก่อนจะนั่งดูดบุหรี่ต่ออีกสักพักจึงเดินกลับเข้ามาด้านใน ไอ้พวกที่เหลือเมากันเรียบร้อยโรงเรียนมันแล้ว ไอ้ห่ายิ้มนะมึง กูว่าบุหรี่แม่งมีไส้ปะวะ เยิ้มขนาดนี้ ไอ้กันมันด่าผมเสร็จก็ยกแก้วที่ชงมาแล้วให้ผม ไม่ขัดครับ กูชอบมาก ไส้พองไอ้สัตว์ กูคุยกับเมย์แล้วไอ้ไหนอะ พวกพี่เก่งเรียกว่ะ ผมพยักหน้านั่งมองสาวๆสวยๆเขาเต้นกันเพลิน พวกพี่เก่งก็คือรุ่นพี่มันนั่นแหละที่เป็นเจ้าของผับนี้ บางทีไอ้ไนท์ก็ได้มาร้องเพลงที่นี่ด้วย เพื่อนผมมันเก่งดนตรีทุกคนยกเว้นผมไม่ถนัด ทั้งร้องและเล่น แต่ก็พอได้นะครับ อย่างกีตาร์ บอกตามตรง ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้ ยิ่งอารมณ์ศิลปินนี่ ไม่เคยจะมีกับเขาหรอก ผมชอบแบบแรงๆ อย่างพวกความเร็ว รถแข่ง อะไรแบบนั้น มันกว่าเยอะ ไอ้ไหนเดินยิ้มมาแต่ไกล มาถึงก็กอดคอผมทันที ยิ้มอะไรของมึงอะ ผมถาม ไอ้กันไอ้บอยหันมามองตาม ยิ้มกวนส้นตีนว่ะ ไอ้บอยพูดขึ้นมาเบาๆ แบบไม่ใส่ใจ ชอบเป็นงี้อะครับ เวลาคนอื่นกวนตีน แต่มันยิ่งกว่าชาวบ้านเขา หนังหน้า การศึกษาดี บ้านก็รวย แต่ไม่มีใครกล้าจีบ เพราะแม่งโหด ที่สำคัญ เฉยเอาโล่อะ เงียบขรึมขี้เก๊กก็เท่านั้น มันเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เงียบมากถึงมากที่สุด มีผมกับไอ้กันนี่แหละ พูดจนคนอื่นเขารำคาญ ไอสัตว์บอย กูยิ้มของกู กวนตีนเหี้ยเลยครับ คนมีความสุขก็ต้องยิ้มดิวะ ไอ้บอยมองหน้าประมาณว่าสุขอะไรของมึง คือแสดงออกทางสีหน้าเอาครับ กูไม่ถาม อะไรวะ ผมถามขึ้นมาเอง นี่ไง มันควักเงินออกมาโชว์พวกผมเป็นฟ่อน อ๋อ ที่แท้ก็ค่าจ้าง ที่เขาค้างมันไว้เมื่อคืนวาน กับของวันนี้รวมๆกันก็เยอะอยู่ ถึงว่าหน้าบานมาเชียว งี้ต้องฉลอง ไอ้การแหกปากลั่น ชูแก้วชนไปทั่ว มันเมาแล้วล่ะ ผมก็ชนกับมันด้วย ไอ้บอยผลักหัวไอ้ไนท์เบาๆอย่างรำคาญ แต่ไม่พูดอะไร เมากันต่อ เฮียแม่งนั่งอยู่ไหนวะ ไอ้กันถามตามันไปเรียบร้อยแล้ว เสียงอ้อแอจนหน้าถีบ เขาอยู่ข้างบน พวกมึงจะกลับกันเลยปะ หรือต่อ เดี๋ยวกูเลี้ยง ไอ้ไนท์ถาม ไอ้บอยส่ายหัวตอบ ดูสภาพไอ้กันแล้ว ไม่น่าจะรอด เดี๋ยวกูพากลับเอง ไอ้บอย มึงขับรถกู เดี๋ยวกูขับรถมัน ผมบอกก่อนจะโยนกุญแจให้เพื่อน ไอ้บอยพยักหน้า แต่เดินเข้ามาตบหัวไอ้กันป้าบใหญ่ แล้วเดินไปขับโซนิกสีม่วงของผม ไอ้ห่ากันเดินเซเซไปอ้วกตรงหน้าร้าน ผมต้องให้ไอ้ไนท์ไปเอาน้ำผ้าเย็นมาเช็ดหน้า ล้างหน้าให้มัน กว่าจะถึงบ้านหวิดโดนชนไปหลายรอบมาก มันเมาแล้วไม่อยู่เฉยไง ทำท่าจะลงอย่างเดียว พูดอะไรไม่รู้ข้างๆหู เสือกกอดเอวผมอีก เออ เอาเข้าไป ยังดีที่ดึกมาก ไม่งั้นอายแน่ครับงานนี้ คิดดูนะครับ ผู้ชายสูงๆ หน้าโฉดสองคนนั่งกอดกันบนรถมอไซค์ ไอ้ข้างหลังก็จะตก แถมส่งเสียงโวยวายตลอด ถ้าไม่ใช่เพื่อนนะ ผมถีบมันลงรถแน่ กูมานอนนี่ได้ไงวะ แม่ง ปวดหัวชิบ ไอ้บอยยืนทำกับข้าวในครัว ส่วนผมอาบน้ำเพิ่งเสร็จ แต่งตัวลงมาเจอหมามันนอนอดโอยอยู่บนโซฟา ตัวที่มันเพิ่งนอนไปเมื่อคืน จะให้ขึ้นห้องก็ไม่ยอม งอแงจะนอนตรงนี้ให้ได้ ผมเลยจัดให้ซะเลย ไอ้บอยก็บอกให้ปล่อยมัน มึงเมาไงไอ้ห่า ลุกขึ้นไปอาบน้ำไป แม่งจะสายละ มึงจะไปเรียนปะเนี่ย ผมเอาหมอนเขวี้ยงใส่มัน ถามเสร็จไม่รอคำตอบ กูหิวว่ะ หาของกินก่อน ทำอะไรแดกวะ กูหิวอ่ะ ผมเดินเข้าไปหาไอ้บอย มันช้อน ตักเอาของในหม้อขึ้นมาให้ชิม ข้าวผัดครับ ผมพยักหน้า มันเลยยกหม้อตั้งทำต้มยำต่อ ไอเฮียกันแห้งที่ไรอยากแดกไม่ทุกทีไง ไอ้บอยเห็นเงียบแบบนี้แต่มันรักเพื่อนมากนะครับ ดูแลยิ่งกว่าเมีย ขนาดไอ้กันเมื่อคืนมันยังเช็ดตัวให้ หาผ้าห่มให้เรียบร้อย ข้าวเช้านี่ก็เพื่อไอ้กันล้วนๆ แต่ผมก็ชอบ แม่งอร่อยอะ มึงไปหายามาให้มันแดกดิ กูรำคาญเสียงแม่ง ดูดิว่ามันรักเพื่อนมันมากแค่ไหน ถึงจะหน้าเฉยๆงี้ก็เหอะ ยังไม่แดกข้าวไอ้สัตว์ ยากัดกระเพาะแย่ ผมเถียง มันไม่พูดอะไรอีก หยิบหยิบจับจับนู่นนี่นั่น ไม่นานต้มยำทะเลก็สุก ใส่เห็ดเยอะสะใจผมมาก เพราะชอบกิน กินข้าวไอ้ห่า เสร็จแล้วกินยา แล้วก็นอน ไอ้บอยครับ มันใช้เท้าสะกิด ย่ำเท้าแรงๆ จนไอ้การงัวเงียตื่น เมื่อคืนมันกินไปเยอะจริงๆ ทั้งเหล้าทั้งเบียร์หลายอย่างมาก หนักอยู่ ไอ้ไหนมันรอขึ้นร้องเพลงเลยไม่กินเยอะ ส่วนผมพอมึนๆไม่เมา ไอ้บอยรายนั้นแดกเท่าไหร่ก็ไม่สะเทือน ฮึ กูจะไปเรียนไอ้ควาย เออ ต้มยำกู รักมึงว่ะเพื่อน รู้ใจกูจริงๆ ไอ้กันมองต้มยำตรงหน้ายิ้มยิ้ม เลยโดนไอ้บอยตบหัวเข้าให้ แค่นี้ก็ทำเขินนะมึง มึงยังจะเล่นอีกนะไอ้เวร แดกแดกไปเถอะ ผมรำคาญแม่งละ ยิ่งกว่าผัวเมียอีก พวกผมสามคนนั่งกินกันไปกัดกันไป ส่วนมากเป็นผมกับไอ้กัน ไอ้หาบอยเงียบยังไงก็เงียบอย่างนั้น หน้าแร้ลมจนผมเซ็ง วันนี้ไปเรียนขับรถสองคัน ไอ้กันไปกับผม ไอ้บอยมันขับเคสอาร์ลูกรักมันไป พวกผมสี่คนเรียนวิศวะไฟฟ้าครับ ไม่มีเหตุผลตายตัว รู้แค่ว่าชอบ แค่นั้น ตอนแรกทุกคนก็คิดว่าผมจะเรียนยานยนต์นะ แต่ไม่รู้สิ ผมชอบก็เรียน คนเราชอบอะไรหลายๆอย่างก็ไม่ผิดนี่ครับ จริงไหม อีกอย่างผมอยากเรียนในสิ่งที่ผมไม่เคยรู้ ไอ้หาไหนอะ ไอ้กันถามผมพลางยื่นแก้วน้ำสตรอเบอรี่ปั่นมาให้ ชอบมากเลยครับ เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยดี ยังไม่มา ผมตอบ คันเทพ ผมหันไปตามเสียงเรียก บางคนที่ไม่คุ้นชื่อก็หันมามองกันเป็นแถว อึ้งทึ่งกับชื่อสุดบรรเจิดของผม พ่อกูคิดได้ไงวะ ผมมีพี่ชายคนหนึ่งด้วยนะ แต่ยังไม่บอกหรอก ปล่อยให้งง เมื่อไหร่กูจะชินกับชื่อมึงวะ เรียกเต็มทีไรกูแม่งสะดุ้งทุกที ไอ้กันบ่นเบาๆ แต่ไม่จริงจังนัก รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แต่มันไม่เรียกชื่อผมเต็มๆสักที <laughs> ไอ้ห่าบอย ขำออกมา ขำอะไรสัตว์ ผมมองตามมันอีกครั้ง เห็นเมย์กำลังเดินมาหาพร้อมกับเพื่อนๆอีกสี่คน โคตรหล่อมึง ผมได้ยินเสียงกระซิบกระซาบดังมาจากพวกนั้นพร้อมกับเสียงกรี๊ดเบาๆ แต่ผมหูดีไง ได้ยินชัดทุกประโยคเลย ผมลุกขึ้นเดินเข้าไปหาเมย์ ไม่สนใจสายตานับสิบสิบคู่ ที่กำลังจ้องมาที่เรา เมย์เป็นคนที่สวยมาก ตากลม เป็นประกาย ใส่บิ๊กอายสีเทาอมฟ้า ผมตรงยาวสวย ผิวก็ขาวมาก เนียนละเอียด แต่เมย์เป็นผู้หญิงที่สูงนะผมว่า เพราะผมสูงร้อยแปดสิบ แต่เมย์ก็สูง เพราะเวลายืนผมไม่ต้องก้มเลย ถ้าเป็นคนอื่นผมต้องก้ม เพราะสูงกว่ามากไง แถมนิสัยก็น่ารัก ใจดีกับผมด้วย เวลาผมไปเที่ยวผับกับเพื่อน เมย์ไม่เคยขอตามหรือว่าโทรมาโวยวาย นอกจากโทรมาแค่เป็นห่วงจริงๆ ติดแต่ว่าขี้หึงไปหน่อยเนี่ยแหละ นางฟ้าของผม สวัสดีครับ ผมทักพวกเธอก่อน พร้อมกับยิ้มให้อย่างเป็นมิตร ปกติผมก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว กับเพศตรงข้ามผมไม่มีคำว่าอายหรอกครับ หวัดดีจ้า น่ารักจังเลยนะ ผมอมยิ้ม ไม่รู้จะตอบว่าอะไร งั้นพวกเราขึ้นห้องก่อนนะเม แฟนผมพยักหน้ายิ้มเขินๆก่อนจะดึงมือผมเดินมานั่งที่โต๊ะข้างๆเพื่อนผมสามคนที่นั่งอยู่ ผมรู้ครับว่าพวกมันแอบฟังแต่หาบอยใส่หูฟังไม่สนใจโลกเช่นเดิม ท่าทางกวนส้นตีนแต่สาวๆนี่มองมันจนเหลียวหลังหน้าเถื่อนๆทรงผมยุ่งๆกับช็อปสีแดงเลือดหมูเท่ๆของมันบอกตามตรงเพื่อนผมแม่งก็หล่อชมกันเองอย่างนี้แหละ เมย์กินข้าวมายังอะ ผมถามพลางยกมือเกลี่ยเส้นผมออกให้เบาๆ เมย์อายขึ้นมาทันทีแก้มแดงจนผมรู้สึกหมั่นเคี้ยว กินแล้วเหอะ คันล่ะกินยัง เมย์เงยหน้าขึ้นถามผมพลางส่งยิ้มให้น่ารักสัตว์ ผมพยักหน้าก่อนจะดึงมือเมย์มาจับไว้ เมย์ขืนไว้นิดหน่อยพอเป็นพิธีแต่ก็ยอมให้จับ ถ้าเมย์ไม่มาหาที่คณะคงไม่ได้เจอกันใช่ไหมข้าน่ะอ้าวไงงอนกูละวะโคตรงง อะไรอ่ะ ก็เราเพิ่งมาถึงเองยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ ผมบอกตามความจริง ก็กว่าไอ้กันจะตื่นแดกข้าวอาบน้ำป่าเข้าไปกี่โมงแล้วครับ เมื่อคืนคุยกับเมย์แล้วคุยกับใครต่อหรือเปล่า เมย์ถามด้วยสายตาจับผิดเต็มที่ ผมเลยยกมือขึ้นขยี้หัวเบาๆ ขี้หึงนะเราอะ ผมรู้ว่าเมย์หมายถึงใครเพราะผู้หญิงที่มาเกาะแกะผมตอนนี้มีแค่ไม่กี่คนแต่ผมไม่ได้เล่นด้วย แค่คุยกันปกติ อย่างน้อยก็เรียนที่เดียวกันไม่รู้จะหยิ่งทำไม พอผมพูดแบบนี้เมย์ก็ยิ่งทำหน้างอแก้มที่ป่องอยู่แล้วเลยป่องหนักขึ้นไปอีก เมย์ไม่ชอบพวกมันเลยอะรู้ว่าข้านมีแฟนอยู่แล้วก็ยังหน้าด้านจะเอา ผมส่ายหัวไปมา บางทีผมก็ไม่เข้าใจนะคือเรื่องมันยังไม่เกิดไง ทำไมต้องขุดมันขึ้นมาพูดให้อารมณ์มันขึ้นด้วย เมย์เขาแค่ชอบก็ปล่อยเขาสิเราก็อยู่ส่วนเรายังไงเราก็ชอบเมย์คนเดียวนะ ผมบอกน้ำเสียงหนักแน่นจนเมย์อมยิ้มให้ผมกลับมาคุยกันเหมือนเดิมผมหันไปบอกพวกไอ้กันว่าจะไปส่งเมย์ที่หน้าคณะ พวกแม่งก็จะตามไปด้วยพวกเราเลยเดินก่อกลุ่มกันไปเป็นที่สนใจของผู้คน คือคณะผมมันห่างไกลจากชาวบ้านเขาไง แล้วมีกลุ่มผมกลุ่มเดียวที่ใส่ช็อป เมย์เรียนนิเทศ ส่งเมย์เสร็จพวกเราก็เดินเล่นนั่งเล่นแถวๆนั้นจนใกล้เวลาเข้าเรียนจึงพากันกลับ ไอ้กันได้เบอร์สาวมาแล้วโคตรไว ไอ้หาไนท์โทรมาตามพวกเราโวยวายหาว่าพวกผมทิ้งมัน ไอ้สัตว์ขั้นพวกมึงทิ้งกูไอ้บอยเดินไปผลักหัวมันเต็มแรงด้วยความหมั่นไส้ มึงมาสายทำส้นตีนอะไรล่ะพวกกูรอจนเมย์มาเลยพากันไปส่งผมหันไปด่ามันทันทีหน้าตามันยังดูง่วงๆอยู่เลยเมื่อคืนคงไม่ได้นอนห้องตัวเองแน่ๆสภาพแบบนี้ กูก็เกือบเช้าอะสัตว์ สมควรได้หา ไอ้กันซ้ำเติมมันอีกคนก่อนจะเดินกอดคอลากมันขึ้นไปเรียน ผมกับไอ้บอยเดินตามพวกมันขึ้นไป ตอนเย็น กูเหนื่อยวะ แม่งพวกมึงไปไหนต่อวะไอ้ไนท์ถามก่อนจะหาวปากกว้าง กูเห็นไส้ติ่งมึงละไอ้ห่าไอ้กันด่าขึ้นมาพลางทำหน้ารับไม่ได้ไอ้บอยยืนคุยโทรศัพท์อยู่ข้างๆกัน ก็กูง่วงอ่ะคืนนี้ว่าไง พวกมึงอ่ะผมหันไปถามพวกมันพวกเราเลิกเรียนแล้ว เจอที่เดิมเคนะกูกลับไปนอนก่อนไอ้ไนท์บอกก่อนจะโบกมือแล้วเดินขึ้น บี เอ็ม ของมันที่จอดอยู่ มึงจะไปหาเมย์ใช่ไหมกูรู้นะไอ้สัตว์ เออ ผมบอกพลางยักคิ้วให้มันกวนๆงั้นกูกลับกับไอ้บอยมึงไปส่งเมียเหอะแล้วมึงจะไปร้านปะ ร้านของมันคือร้านดอกไม้ที่ผมทำงานพิเศษอยู่ เป็นร้านของพี่สาวที่รู้จักกับพี่ชายผมก็ค่อนข้างจะสนิทกัน ผมทำตั้งแต่อยู่ปีหนึ่ง เออเดี๋ยวกลับสองทุ่ม มึงเอาอะไรไหมล่ะกูจะได้ซื้อเข้าไปให้ ผมถามมันไอ้บอยยังคุยไม่เสร็จหน้าเริ่มเครียดๆผมเดาว่าไม่ใช่แม่ก็กิ๊กมีอยู่สองอย่างไอ้นี่เจ้าชู้ตัวพ่อยิ่งเงียบยิ่งร้ายใครก็เอาไม่อยู่ ไม่อะ ผมพยักหน้าไอ้บอยหันมามองผมพอดีผมเลยทำมือชี้ข้ามไหล่ไปยังตึกนิเทศมันพยักหน้าก่อนจะลากไอ้กันไปด้วย ทั้งๆที่คุยโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ ผมเดินมารอเมย์ไม่นานก็เห็นเขาเดินลงมากับเพื่อนสี่คนเมื่อเช้า เมย์ส่งยิ้มมาให้แต่ไกล แต่ไม่รู้ว่าบังเอิญหรืออะไรรุ่นน้องคนหนึ่งในคณะเมย์ที่เขาชอบผมก็เดินเข้ามาหาผมอย่างหน้าตาเฉย เมย์เองก็ดูอึ้งๆพี่ขั้นเทพสวัสดีค่ะมารอใครเหรอคะ น้องเขามาเร็วมากครับ ผมยังตั้งตัวไม่ทัน รอแฟนครับ ผมบอกก่อนจะยิ้มให้ ตรงไปปะวะ ไหนคะแฟนไม่เห็นจะมีเลย น้องทำหน้าไม่เชื่อพลางเดินเข้ามาใกล้อีก จนผมเห็นใบหน้าเธอชัดขึ้นก็น่ารักดีนะน้องชื่อกิ๊กครับอยู่ปีสอง ตามจีบผมตั้งแต่ผมเริ่มคบกับเมย์แรกๆก็ไม่มีอะไรนะครับ หลังๆนี่เหมือนน้องเขาจะเริ่มหนัก กิ๊กอยากดูหนังอ่ะพี่ขั้นไปกับกิ๊กนะคะ เฮ้ยชวนกูง่ายไปปะเนี่ยแล้วใครจะไปล่ะเฮ้ย เมย์มาจากไหนก็ไม่รู้ครับกระชากน้องมันติดมือไปเลยก่อนจะตบใส่ไม่ยั้งผมจะเข้าไปห้ามแต่เพื่อนเมย์เข้าไปดึงตัวออกมาก่อน อย่าถามเลยครับว่าคนมองไหมเลิกเรียนพอดีครับ เยอะไม่เยอะล่ะคิดดูผมโคตรโมโหอ่ะ เมย์แม่งไม่ฟังอะไรเลย อีเหี้ยหน้าด้านผู้ชายเขาไม่สนใจมึงยังกล้าอ่อยอีกนะ เพื่อนเพื่อนเมย์ต่างก็ช่วยกันห้ามไว้สุดฤทธิ์พอเจ้าตัวทำท่าจะพุ่งเข้าไปหาน้องกิ๊กที่นั่งทรุดกับพื้นอยู่ ผมเองก็ช่วยพยุงน้องขึ้นมาหน้างี้บวมฉึ่ง ตาแดงร้องไห้ด้วย ผมทำตัวไม่ถูกเลยจริงๆไม่ชอบนะครับเวลาที่ผู้หญิงตบกันแบบนี้ ผมว่าเมย์ก็ทำแรงเกินไป น้องเขายังไม่ทันจะทำอะไรเลยด้วยซ้ำ ขั้นไปยุ่งกับมันทำไมเนี่ยปล่อยเลยนะ ผมจำใจปล่อยน้องก่อนจะถอนหายใจ ตัดสินใจลากเมย์มาขึ้นรถผมที่จอดอยู่ไม่ไกล แต่เมย์ไม่ยอมขึ้นแถมงอนผมอีกให้ตายเหอะ นี่ผมผิดอะไรวะ มีคนมาชอบก็ผิดหรอ แล้วมันก็ทุกครั้งไม่ใช่ว่านี่ครั้งแรกนะหลายครั้ง เมย์ก็เป็นแบบนี้ไม่ฟังอะไรเอาแต่ใช้อารมณ์ เมย์ เราบอกแล้วไงว่าเราไม่เคยคิดอะไรกับเด็กพวกนั้น ทำไมเมย์ต้องทำแบบนี้กับคนอื่นเขา คนอื่นจะมองยังไง ยังไงก็ช่างสิเมย์หึงนี่เมย์ไม่ชอบ ผมหน้าตึงขึ้นมาทันทีไม่พูดอะไรอีกก็ชากเมย์ให้ขึ้นรถ ผมถอดช็อปให้เมย์ใช้ปิดกระโปรงไว้ก่อนจะขับออกมา รถแม่งก็ติดสัสๆอารมณ์ผมตอนนี้แม่งโคตรหงุดหงิด เมย์นั่งร้องไห้อยู่ข้างหลังผมเงียบๆแต่ผมไม่ปลอบก็เขาทำผิดเอง มันใช่เรื่องหรอครับมาถึงก็ใส่ไม่ยั้งไม่ถามไถ่แบบนี้คนก็เยอะ ไอ้ผมอะไม่ค่อยแคร์ใครหน้าไหนอยู่แล้วแต่เมย์ล่ะ ผมกลัวว่าจะเป็นขี้ปากคนอื่นเลยไม่อยากให้มีเรื่องแค่มาคบกับคนแบบผมคุณเธอก็ดังพออยู่แล้ว ผมพาเมย์แวะกินข้าวก่อนจะไปส่งที่คอนโด เมย์เลิกร้องไห้แล้วแต่ตาแดงๆจนผมอดที่จะใจอ่อนไม่ได้ ลองขนาดนี้ระวังตาบวมนะ ผมบอกแกล้งๆเมย์ เมย์หน้างอขึ้นมาทันทีพลางซบลงกับไหล่ผมบี้หน้าไปมาอย่างอ่อนๆทีหลังจะทำอะไรก็ใจเย็นกว่านี้หน่อย อย่าลืมสิว่าเราอยู่ที่ไหนไม่ใช่เด็ก ผมอดที่จะพูดไม่ได้จริงๆอยากเตือนสติอย่างน้อยเราก็เป็นนักศึกษามีเรื่องตบตีกันผมว่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่นอกสถาบันมันก็อีกเรื่อง เมย์ขอโทษนะ ผมพยักหน้าเบาๆก่อนจะใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดน้ำตาให้เมย์ ผมสั่งอาหารไปก่อนหน้านี้แล้ว เมย์หึงนี่เมย์กลัวขั้นจะชอบมัน เมย์ไม่เชื่อใจเราหรือไงผมถามเสียงแข็งไปเรียบร้อย เปล่านะไม่ใช่เมย์ไม่ได้ช่างเหอะ ผมตัดรำคาญพอพนักงานยกอาหารมาเสิร์ฟแล้ว เรากินกันเงียบๆเสร็จแล้วผมก็ไปส่งไม่พูดคุยอะไรทั้งนั้นส่งเสร็จก็กลับ พี่โอเจ้าของร้านดอกไม้ก็โทรมาถามว่าจะไปหรือเปล่า เพราะมัวแต่กินข้าวและทะเลาะกันก่อนกลับมานิดหน่อยเลยเลท ก็นึกว่าจะไม่มาเดี๋ยวจะมีดอกไม้มาลงช่วยยกให้พี่ด้วยนะ ครับผมตอบยิ้มยิ้มเริ่มทำงานทันที ถอดแค่ช็อปออกอย่างเดียวที่นี่ขายดอกไม้แทบทุกชนิด แบบเป็นต้นก็มีอย่างพวกกุหลาบ เสียงประตูร้านเปิดเบาๆผมหันไปมองก่อนจะส่งยิ้มให้กับลูกค้าอย่างเป็นกันเอง ต้องการดอกไม้แบบไหนครับ ทางเรารับจัดเป็นช่อด้วยนะครับ ผมบอกตามความเคยชินเพราะปกติบางคนมาซื้อก็จะถามต่อว่าจัดเป็นช่อได้ไหมอะไรแบบนั้นผมเลยชิงตัดบทพูดก่อนจบ ผมมองหน้าเขาตรงๆ ยิ้มกวนโอ๊ยผมมาก หน้าตาก็ดีนะครับ แต่มารยาทนี่ผมว่าไม่ผ่าน ไอ้การที่มองผมตั้งแต่หัวจรดตีนนี่ คืออะไรวะ มึงใช่ไหม ชื่อขั้นเทพ ขาผมเริ่มกระตุกทันที ผมไม่เคยรู้จักมันมาก่อน ด้านนอกคนยืนกันเต็ม มีแต่ผู้ชาย ถ้าให้เดาก็คงจะเป็นพวกของมัน หยิ่งละมึงอะ มันว่าพลางผลักอกผมแรงๆ จนผมถึงกับเซ พี่โอที่อยู่ด้านในไม่รู้เรื่องเลยว่ามีพวกหมาหมูมาหาผมถึงร้าน แม้จะไม่รู้ว่าหญิงอะไร แต่มันกล้าทำกับผมแบบนี้ คิดว่ากลัวหรือไงวะ ผมชกหน้ามันคว่ำทันที ได้จังหวะถีบไปแบบเน้นๆ ก่อนจะเตะซ้ำไป สามสี่ ครั้งแบบรวดเดียว เฮ้ย ไอ้ฟ้าโดน ผมได้ยินพวกนั้นตะโกนเข้ามา แต่ผมไม่รออะไรแล้ว เดินออกไปเองเลย พวกมันมีกันอยู่ หกเจ็ด คน ไม่ได้มีอาวุธอะไร ผมรู้ว่าอาจสู้ไม่ไหว แต่จะให้มันมาหาเรื่องง่ายๆ ก็ไม่ใช่ไอ้คันแล้วครับ มึงจะเอาไงไอ้สัตว์ หาเรื่องกูเหรอ ผมเดินเข้าไปถาม หนึ่งในนั้นไม่ตอบ แต่กระโดดถีบผมจนล้มลง ชนกับดอกไม้ที่วางอยู่หน้าร้าน ผมลุกขึ้นยังไม่ทันได้ตั้งตัวก็โดนพวกมันล็อกตัวไว้ เก่งไปเหอะมึง หนังหน้าแบบมึงเนี่ยนะ ยังกล้ามาแย่งเมียเขาเหรอวะ ไอ้เวรนั่นด่าผมอย่างดูถูก สัตว์ ผมมั่นใจในหนังหน้าตัวเองนะครับ <laughs> มึงละเมอหรือไงวะไอ้เหี้ย กูไปแย่งเมียพ่อมึงตอนไหน เสียงซัดมาเต็มเหนียว จุกเลยกู ปากดีไอ้สัตว์ น้องกิ๊ก เด็กปีสองมึงจำไว้ เมียลูกพี่กู ที่หลังอย่าสะเอะถ้ามึงไม่อยากตาย ผมถองศอกใส่ไอ้คนข้างหลังที่จับผมไว้ทันทีที่มันพูดจบ ก่อนจะกระโดดถีบไอ้เวรที่มันเห่าเมื่อกี้จนล้มไปทับเพื่อนเร็วๆของมัน แล้วมันก็เกิดขึ้นไวมาก มือเท้าผมใส่ไม่ยั้งและจัดเต็ม ผมเองก็โดนไม่น้อย จนได้ยินเสียงนกหวีดดังมาจากหน้าตึกฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง เฮ้ยหยุดหยุดตำรวจ พวกมันมองหน้ากันก่อนจะวิ่งไปขึ้นรถที่จอดอยู่แล้วขับหนีไป พี่โอก็เพิ่งจะออกมาเจอ ลุงยามพยุงผมเข้าไปนั่งด้านในช้าๆ ส่วนพี่โอว่ากันตามตรง ผมกลัวพี่เขาจะโกรธมาก ไม่กล้าสบตาเลยจริงๆ ดอกไม้หน้าร้านกระจุยเละ เพราะฝีมือผมเอง นี่มันเรื่องอะไรกันนะขั้น ผมเงยหน้ามองพี่โอก่อนจะยกมือไหว้ขอโทษ ผมขอโทษพี่ แต่ผมไม่รู้จริงๆ จู่ๆมันก็เข้ามาหาเรื่องเลย ผมไม่รู้จักพวกมันสักคน ลุงว่าแล้ว เห็นพวกมันขับมอไซค์มาจอดหน้าร้าน คิดว่ายังไงมันคงไม่มาซื้อดอกไม้แน่ๆ แล้วนี่เป็นอะไรมากไหมพ่อหนุ่ม เลือดออกด้วย ไปหาหมอเถอะ ผมก้มลงมองแขนกับหยดเลือดที่เสื้อสีขาวตัวเองก็อึ้งเหมือนกัน นี่ผมคิ้วแตกเลยเหรอวะ พี่ว่าไปหาหมอก่อนเถอะขั้น ไม่เป็นไรหรอก ให้พี่แจ้งความไหม พี่โอบอกเบาๆผมเกรงใจพี่โอมากเลยอะดอกไม้ก็เสียด้วย เอิมไม่เป็นไรครับพี่ส่วนค่าดอกไม้ผมจะไม่ต้องหรอกแค่นี้เราเองไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วไปไปไปทำแผลก่อน ครับ ลุงยามพาผมไปโรงพยาบาลทำแผลเสร็จก็รอรับยา ผมรู้สึกเหมือนมีคนมองเลยหันไปด้านข้างก็เห็นจริงๆครับ ผู้ชายท่าทางดูดีตัวสูงกว่าผมไม่มากยืนมองผมอยู่ บอกไม่ถูกว่ามันอารมณ์ไหนคือผมเดาสีหน้าเขาไม่ออกไง มองจนผมอยากจะเดินเข้าไปถามตรงๆมึงมองทำไมมองเพื่ออะไรแล้วสายตากวนตีนนั่นแม่ง มีปัญหาอะไรกับหน้ากูนักหนาวะ วันนี้มีคนมาหาเรื่องผมบ่อยเกินไปแล้วนะ คนแรกก็เม คนที่สองก็ไอ้กลุ่มเมื่อกี้ มันพูดเหมือนกับว่าผมไปแย่งเมียมันไอ้เวรหน้ากูดูเหมือนพวกอดอยากขนาดนั้นเลยหรือไง แล้วคนที่สามก็ไอ้เวรหน้าเสือกหล่อคนนี้ แม่งอิจฉาดูดีสัสๆจะหล่อไปไหนวะ ยืนมองเก๊กอยู่ได้แน่จริงก็เข้ามาเด้ คุณขั้นเทพคะขั้นเทพขั้นเทพรับยาค่ะ เสียงฮือฮาและเสียงหัวเราะดังขึ้นมาเบาๆเมื่อทุกคนได้ยินชื่อผมทำไมอ่ะก็ขั้นเทพไม่เห็นแปลกสักหน่อยเนาะ ครับผมรีบลุกขึ้น หันไปมองไอ้เวรนั่นเสือกหัวเราะผมด้วยไอ้ห่าอย่าให้กูออกไปนะมึงโดนแน่ จ่ายเงินช่องนั้นนะคะ ขอบคุณครับ ผมเดินไปจ่ายเงินรับยามาพอจะเดินออกไอ้เวรนั่นไม่อยู่แล้วหายไปไหนวะไอ้หล่อเมื่อกี้ ตอนนั้นยังเห็นมันสิงอยู่ข้างเสาต้นนี้นี่หว่า แม่งหนีหรือไงวะหงุดหงิดอ่ะหงุดหงิดจริงๆเว้ย อยากกระทืบคนอย่าให้กูเจออีกนะพ่อจะจัดให้เละคาตีนเลยไอ้เหี้ย